ถึงทีนี้
น้ำส้มไก่หมูโจดไหม
มันผมมันเอาน้ำส้มไปส่งตามในเมืองใช่ไหมครับผมขับสามล้อก็คือคิดง่ายๆว่านายจะไม่ตรวจอยู่เดี๋ยวถึงผมขี่ไม่ใส่หมวกถึงผมจะไปส่งตามเนี่ยชื่อช้างอะไรเป็นเนี่ยสักปักผมข่าวเซนเพไทยกับแบบใบสองคนใบว่าปีสั้นปีสั้นถาดหน้าชวราตั้งวง ทีนี้ผมว่าฮ่าเลยทำเบื่อแคบเอามือหยิบหมวกขึ้นมาใส่ใช่ไหมพอหยิบหมวกขึ้นมาใส่ปุ๊บ ไม่ทันแล้วพี่เขาขับคันสีขาวเข้ามาเทียบเลยน้องน้องพี่ขออนุญาตเดี๋ยวจอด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  สักพักผมลงจากสามล้อใช่ไหมยังไรมังตายโบเอกสารถึงหลอดสามล้อพี่คิดเล่ตายโบมาแล้วยิดเดียว ป้ายทะเบียนก็ไม่ใช้ถึงนี่นี่โปตายโบไม่มีเอกสารนะน้องเดี๋ยวพี่ขอคุมรถน้องไว้ก่อนว่านะน้องมีบัตรประชาชนไหมไม่มีครับน้องมีใบขับขี่ไหมไม่มีครับแต่ว่าบัตรประชาชนนั้นอยู่ในเป๋านะแต่ผมไม่ให้ผมผมรู้อ่ะแต่เดี๋ยวแต่แกเอาบัตรประชาชนนั้นผมก็ต้องตามแกไปอยู่แล้วผมผมต้องไปเอาบัตรผมรับใช่ไหมผมเลยบอกผมไม่มีอะไรเลยในตัวแล้วฝากแกว่างั้นน้องขับรถตามพี่มานะถึงพี่เห็นเส้นหน้าโรงพักไหมที่ว่าถ้ามาจากแยกเขตแปดถึงการเลี้ยวขวาถึงจะไปหน้าโรงพักกัน แกขับนำหน้าผมตอนแรกแกอีมาครับอีมานั่งสามล้อถึงไงน้องผมขับรถแกถึงนี่นี่แกกินปืนไหมลูกแกแกไม่ยึดอะไรไว้เป็นก้องกลางเลยนะครับเหมือนกับว่ายึดเปล่าเบียร์อะไรแบบนี้แกว่าขับตามพี่มาเรื่อยๆน้องถึงป่าอื่นนะพี่ท้ายตรงนั้นคนไม่ใส่หมวกเต็มแม็ดแบบว่าคนให้จับเพียบมันถึงแกก็แลเป่าไม้แบบบ้างถึงก็แลลังแบบบ้างว่าเราอันอย่างโยเลยไหม
เอาไหม
ผมก็ขับตามแกไปเรื่อยๆนะครับถึงหลอดซ้ำหลอดผมดังเป็ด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 บิดขาดยืดนี่พี่คิดเล่ตามตายแกไปดิดดิดถึงจังหวะอันไอ้บ่าวอันอยากขอบคุณจากใจเลยครับเคสอ่านที่เขียว อยู่ข้างทางเล้งโทรศัพท์วันนี้ถึงทีนี้โทรดังบอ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 งสักพักพี่ตำรวจหันมาบอกผมน้องแต่เดี๋ยวรอพี่ตรงนี้ก่อนนะถึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวรอตรงนี้แป๊บเดียว
บอกเนื้ออะไรไหม
ทีนี้แกเข้าไปเทียบไอ้บ่าวอันเลยถึงทีนี้ขอตรวจผมเห็นเลยไอ้บ่าวอันทุกจับนาเสียเม็ดถึงจะว่าอันเลยผมอันไปตามน้องสาวผมว่าถ้าพี่แหลกน้องว่าผ่อนไหม
<laughs> ตาปีเล็ก
ถึงทีนี้น้องผมบอกว่า
ซ้ำซ้ำโลบวงข้าง
สามโลบวงกลางถึงทีนี้ผมถามว่าถ้าพี่แหลกน้องว่าผ่อนไหมไอ้ใบบอกว่าไม่ผ่อนบอลดกัดยืดทีนี้พี่เห็นไหมครับเส้นที่ว่ากำลังไปหน้าโรงพักมันจะมีให้ยูเทิร์นใต้พานนั้น ใบบอกว่าถ้าพี่ตรงไปถึงยูเทิร์นหนึ่งปีตรงนั้นทางตรงยาวพี่เพ
หลังหลังหลังร้อนลงผัก
ถ้าพี่ ถ้าพี่ไม่ตรงพี่ยูเทิร์นลบมาก็เป็นหน้าโรงพัก
คือว่าวิเคราะห์ไว้แล้ว
วิเคราะห์ไว้แล้วคือในสมองนี่ทำงานแล้วว่าถ้าถ้าตรงไปทางมันยาวอาจจะแพ้รถพิเศษแต่ถ้าเลี้ยวขวา
กูเกิลแมปทำงาน
ถ้าถ้าเลี้ยวขวาก็เลี้ยวรถไปเจอด่านใช่ไหมผมชักอันจังหวะเดียวว่าพี่ก็บอกว่าน้องรอแป๊บเดียวนะพี่พี่พี่จับคนนี้ก่อน ทีเนี้ยผมทำเป็นว่าบิดลูกแกถึงผมลุ่นหลดน้อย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 ค่อยๆไปเบาๆถึงไอ้ใบไอ้ใบน้องผมผู้หญิงนั้นก็ลงจอยรุ่นเนี่ยทำเป็นแล่ยางแล่อะไรมันยางล้วนทำรุ่นทำรุ่นถึงทีนี้พี่ตำรวจอันนั้นมาแล้วผมมันเนี่ยถึงเขาน่าจะสงสัยว่าไอ้โบนี่รุ่นแสดงว่ารถยางรั่ว สักพักจังหวะไอ้บ่าววันกำลังเอาเอกสารให้ผีเขาแล่เลย บึนแปลนแปลนแปลนพี่คิดแล่ผมยี่เกียร์หนึ่งจับคาดน้องไปทางเลื่อนเพชร ถึงบอกบิดบิดบิดจะมาใบผลไม้หนองเล่ลังที่ไฟเข้าๆตามมาไหม
หลบตัด
หลบตัดเลยคือว่าบึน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 ดังแบบนี้เลยถึงนี่นี่ผมบอกว่าใบเล่ลังที่น้องใบเล่ลังที่น้องใบว่า ตามมาเร็วพี่ตามมาเร็วแก๊บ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 ถึงพี่เห็นไม้เส้นกลางลงผักที่มีตอนค้ามมันใบว่าตามมาเร็วพี่เลี้ยวขวาผมเลี้ยวขวาพวงข้างยกข้างมันนี่ดีลังน้ำส้มไม่ผ่านบนนู้นที่นี่บิดโตลาวสักพัก ใบกูยกก่อนไม้กลางต้นไม้นี่ยกยกแป๊บเดียวใบว่าไม่ต้องยกวัดไปเลยเรามันไส้เหล็กว่ะ ที่นี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองสามสี่ไม่มีแล้วจังว่าอันหนึ่งสองหนึ่งสอง
หลักหนึ่งสอง
จนไปออกทางอุโมงค์จัดกูรอด คือว่าเป็นเรื่องที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วกูเอาซ้ำโลนี่พีซีเอ็กหลอด ไอ้ยาถึงซ้ำโลไม่เปล่าถูกน้ำส้มกันเต็มลังเลย
นายก็อีนี้หนำส้มก็ต้องส่ง
นายก็อีนี้น้ำส้มก็ต้องสองมวกก็ไม่ใส่แบบขี้ก็ไม่มี
ของเม็ด
ตึงคิดเล่พอว่านี่ผ่อนใช่ไหม ไอ้น้องไบก็โทรหาเจ้าของน้ำส้มเลยพี่คะเมื่อกี้หนูเกือบจะโดนจับแล้วถึงนี่นี่เจ้าของรถสามล้อบอกว่าน้องก็ไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักเลยเดี๋ยวพี่เอาตังค์ไปจ่ายให้สักพักไบว่าไม่ทันแล้วพี่หนูมันบินหนีไปแล้ว พี่หนูมันเลี้ยวหนีไปแล้วที่ใต้ต้นขาม ที่ นักเลยถึงผมยังจำไม่ลืมปัจจุบันนี้เวลาเจอหน้ากันมันก็ถามนะครับว่าซ้ำโลอย่างซิงมันเดิมไหมกูบอกว่ามาตาเกียร์หนึ่งเกียร์สองกูได้หมด อียกโลข้างหรือว่าบันปือทำได้หมด แต่ว่า